เรื่องที่ 1 รักใสๆหัวใจสี่ดวง หวังเฮ่อตี้รับบทเต้าหมิงซื่อ เรื่องที่ 2 สยบฟ้าพิชิตปฐพี หวังเฮ่อตี้รับบทหนิงเชี่ย เรื่องที่ 3 ความรักหรือเหตุผลหวังเฮ่อตี้รับบทฉีเสี่ยว เรื่องที่ 4 รักนิรันดร์ราชันมังกร หวังเฮ่อตี้รับบทวี่ฉือหลงเหยียน เรื่องที่ 5 ของรักของข้า หวังเฮ่อตี้รับบทตงฟางชิงชาง เรื่องที่ 6 เล่ห์ลวงรักต้องห้าม หวังเฮ่อตี้รับบทเซียวตั๋ว เรื่องที่ 7 ออฟฟิศนี้ยังมีหวัง หวังเฮ่อตี้รับบทไปหมาซ่วย เรื่องที่ 8 Youth in the Flame of War หวังเฮ่อตี้รับบทเฉิงเจียซู่ เรื่องที่ 9 จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก หวังเฮ่อตี้รับบทสือเยี่ยน เรื่องที่ 10 ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิง หวังเฮ่อตี้รับบทสุยชีอัน เรื่องที่ 11 Light to the Night หวังเฮ่อตี้รับบทหรานฟางซู เรื่องที่ 12 เฉียนหวีเฟยเซิง หวังเฮ่อตี้รับบทซ่งเฉียนจี